มาเที่ยววัดบัวแก้วนะครับผมก็ ไหว้พระกันนะครับผมวันนี้ มาไกลนะครับผมเกือบ100 กิโลเมตรนะครับผมก็ไหว้พระเรียบร้อย ก็เดินทางกลับบ้านได้นะครับ เดินค่อนข้างจะไกลนะครับผมเพราะว่าที่จอดรถ จะอยู่ด้านนอกนะครับผม ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับผม ก็มืดแล้วนะครับผมเดินไม่ทั่วนะครับผมหมดเวลา ก็ตอนนี้เดิน เรียกเดินกลับไปที่จอดรถนะครับผม ก็มณฑปสวยงามนะครับผมมณฑป อันนี้น่าจะเป็น อะไรเอ่ย สวัสดีครับอ๋อหลวงพ่อนะครับผมพระพุทธรูป มีไก่ด้วยนะครับผม นี่น่าจะเป็น หลวงภูมิภาคที่สุดนะครับผม2422นะครับผม น่าจะเป็นผู้ ถวาย ที่ให้วัดนะครับผมก็ ไปพระรับพรเรียบร้อยนะครับเดินทาง กลับบ้านได้นะครับ